จะ อบ ไก่ทอด นะเนี่ย โคตร สะดวกเดี๋ยวหาปลั๊กก่อน ปลั๊กไปไหนวะ อันนี้ใช่ไหมปลั๊กอู้ อย่าแมงมุม แล้วก็ตั้งเวลาสักประมาณ น่าจะพอมั้ง ล้างมือก่อน โอเคเดี๋ยวไปวัดล้างมือแป๊บ ยังไม่สุกเลย ตั้งเวลาไป5ดูกันว่าฝีมือของ EDJ Rip มันจะกินได้หรือเปล่า มันอาจจะลกๆหน่อยนะ ขออภัย ดูวิธีการหั่นมะนาว หยอกเล่นหยอกเล่น นี่ เรียบร้อยเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะมาครั้น มะนาวกันก่อน วิธีการหยิบไม่ได้ใช้ เรื่องง่าย อุ้ย จะหล่น จะรอดไหมกูเนี่ยอ้าย ถ้าน้ำมันออกมาไม่อร่อยก็ช่างแม่งมัน ถือซะว่าเราไม่ได้ทำ แล้วก็บีบอีก สักนิดหน่อย นี่แรงกูจริงๆปะเนี่ย หมดแล้วแหละมะนาว อุ้ยเหี้ย